เลิศล้วนบริสุทธิ์ สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ตรง พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์ สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ตรง ธูปเทียนทองสองมือไหว้ ตั้งใจวันทา น้อมเคารพบูชา พระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพบูชา พระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระการุณเลิศล้ำ ทรงน้อมธรรมสู่มนุษย์ พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์ สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ตรง พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์ สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ตรง
สาธุ